วันนี้มาทำสองเมนูค่ะ สเต็กไก่ผักสามสีแล้วก็ฟักทองผัดไข่นะคะ วิธีทำง่ายมาก เริ่มจากรวนไก่ก่อนค่ะ ฟ้าก็ใส่พริกไทยเนาะใช้กระทะทีฟาลไม่ต้องใช้น้ำมันเลย แต่ว่าถ้าใครจะใส่น้ำมันไปสักนิดหน่อยก็ได้ค่ะ พลิกไปพลิกมาจนสุกค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะปรุงก็ปรุงได้นะคะ แต่ว่าฟ้าไม่ค่อยปรุงเนาะกินแบบรสชาติแบบธรรมชาติอย่างนั้นแหละ จากนั้นนะคะก็เทผักสามสีลงในกระทะเลยค่ะ รวนๆผัดไปผัดมานะคะ ให้มันสุกจากนั้นก็ตักใส่จานเลยค่ะ แค่นี้ไม่มีอะไรเลย ทีนี้มาทำเมนูที่สองนะคะ อยากกินฟักทองผัดไข่นะคะ ฟ้าก็ผัดกับน้ำเนาะ ฟักทองเนี่ยมีวิตามิน A นะคะ วิตามิน A เนี่ยก็จะละลายได้ดีในน้ำมันนะคะ ก็คือสามารถใช้เป็นผัดน้ำมันแทนน้ำก็ได้ค่ะ เราก็ผัดฟักทองให้สุกแล้วก็นิ่มนะคะ จากนั้นปรุงรสค่ะ ฟ้าใช้แค่ซอสหอยนางรมสูตรโซเดียมต่ำนะคะ ฟ้าไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าฟักทองมันหวานอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าใครชอบที่มีรสชาติมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากฟักทองสุกนะคะ มันก็จะมีความนิ่มๆหน่อยเนาะ ฟ้าก็ใส่ไข่เข้าไปเลยนะคะ วันนี้อยากกินไข่ก็จัดไปเลยค่ะ สองฟอง แล้วก็ผัดต่อนะคะ ให้ไข่สุกค่ะ ตอนแรกก็อยากจะกินแบบเละๆเนาะ ผัดไปผัดมามันก็ไม่ค่อยเละเท่าไหร่ แล้วก็ไข่ก็เริ่มสุกจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็เลยอ่ะโอเค แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ ก็เลยอ่ะโอเคสุกแล้วก็เอาเท่านี้ค่ะ ฟ้าเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ ไม่ใช่เชฟ ก็เลยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากนะคะ อยากกินอะไรก็ทำแบบนั้นแหละ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็โรยหน้าด้วยพริกไทยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สองเมนูนะคะ เมนูฟักทองผัดไข่แล้วก็สเต็กไก่ผักสามสีค่ะ